ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี หก คู่ หก ทีมมาฝากทุกคนเป็นประจำทุกๆวันครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องทางของขงเบ้งเล็งบอลตามช่องทางด้านล่างที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้ ส่วนใครที่ถามกันเข้ามาเรื่องหมู่บ้านของพวกเราครับ แค่แอดไปที่บ้านเขียว เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้า พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่ม และจะมีน้องๆแอดมินส่งลิงก์ช่องทางให้ครับ มาที่โปรแกรมของวันนี้ครับ เลือกมาเป็นยูโรปาลีกรอบคัดเลือกเกมที่ สอง ทั้งหมดครับ คู่แรกขอไปเริ่มที่คู่ระหว่างเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เปิดบ้านพบกับเฟรดริกสตัดคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา ห้า ทุ่ม เกมคู่นี้ลงเตะกันที่สนาม เอ็ม ซี เอช Arena ครับรังเหย้าของทางมิดทิลแลนด์เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ทีมจากประเทศเดนมาร์กครับส่วนทางเฟรดริกสตัดเป็นทีมจากประเทศนอร์เวย์มาเช็คผลงานในตารางอันดับของทั้งคู่กันก่อนครับเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ลงเตะไปแล้ว สี่ นัดทำไปได้ หก แต้มส่วนฝั่งทีมเยือนเฟรดริกสตัดปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ครับลงเตะไปแล้ว สิบแปด นัดทำไปได้ ยี่สิบหก แต้มมาดูผลงานในเกมเลกแรกของคู่นี้ครับในเลกแรกครับเป็นทางมิดทิลแลนด์ชิงความได้เปรียบมาได้ก่อนครับบุกไปคว้าชัยชิงความได้เปรียบมาได้ก่อนในเลกแรกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามมาดูผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของมิดทิลแลนด์ชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดลงเล่นในลีกครับเปิดบ้านเสมอกับเฟรเดริเซียด้วยสกอร์สามประตูต่อสามมาดู ห้า เกมของเฟรดริกสตัดครับ ห้า เกมของพวกเขาทำผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม ในเกมล่าสุดก็เป็นเกมเลกแรกครับที่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามมาเช็คความพร้อมในเกมนี้ครับความพร้อมเกมนี้เจ้าถิ่นจะขาดผู้เล่นตัวหลักสองรายครับเพราะมีปัญหาการบาดเจ็บส่วนตัวหลักวันนี้จะมีโอลิเวอร์โซเรนเซนและเปโดบาโวจับคู่เป็นดูโอแดนกลางครับส่วนแดนหน้าจะมีจูเนียร์บรูมาโดและฟรานคูลิโนคอยลาดตาข่ายร่วมกันครับส่วนฝั่งทีมเยือนก็ขาดเช่นกันครับจะขาดผู้เล่นตัวหลักหนึ่งรายที่มีปัญหาการบาดเจ็บตัวหลักคืนนี้แดนกลางจะมีลีโอนาร์ดอูวูซูเล่นร่วมกับร็อกโคซีนส่วนแดนหน้าจะมีเอมิลโฮเทนและเฮนริกสโกโวลครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์เหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า รูปเกมในเลกแรกถึงแม้สกอร์จะห่างถึง สอง ลูกแต่ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างสูสีครับในเกมคืนนี้มิดทิลแลนด์เจ้าบ้านเหนือกว่าทุกอย่างครับทั้งเรื่องสกอร์และการกลับมาลงเล่นในบ้านตัวเองเฟรดริกสตัดต้องใส่เกียร์ห้าเดินหน้าลุยเต็มที่แน่มิดทิลแลนด์แค่รอจังหวะสวนแบบคมๆดูแล้วทีมเยือนมีเป็นลมได้ครับขงเบ้งขอเลงมิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์แผนดี ลุยต่อกันคู่ที่ สอง ในรายการนี้ครับคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้าน เอส เค บรานเปิดบ้านพบกับฮักเคนคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนคู่นี้เตะกันที่สนามบรานสตาดิโอนครับรังเหย้าของ เอส เค บรานบรานเจ้าบ้านทีมจากประเทศนอร์เวย์ครับส่วนฮักเคนทีมจากประเทศสวีเดนมาเช็คอันดับตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับบรานเจ้าถิ่นครับตามตารางอยู่อันดับที่ สาม ของลีกลงเตะไปแล้ว สิบเจ็ด นัดทำไปได้ สามสิบสาม แต้มส่วนฮักเคนปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบ ในลีกครับลงเตะไปแล้ว สิบเก้า นัดปัจจุบันทำไปได้ ยี่สิบสาม แต้มสำหรับผลงานในเกมเลกแรกครับเป็นบรานบุกไปเอาชนะฮักเคนได้ถึงถิ่นครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองมาเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของบรานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เจอกับฮักเคนครับเอาชนะไป ศูนย์สอง มาดู ห้า เกมของฮักเคนครับ ห้า เกมของฮักเคนทีมเยือนชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกม เกมล่าสุดเล่นในลีกครับออกไปเยือนเดเกอร์ฟอร์ดทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไป ศู ศูนย์ศูนย์ มาดูความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้ครับบรานเจ้าถิ่นยังคงมีนักเตะเจ็บค้างสต็อกอยู่สองรายเหมือนเดิมครับคาดว่าไม่มีผลอะไรในเกมนี้วันนี้ยังคงใช้สามประสานชุดเดิมครับเป็นอารอนกุดมุนซันอูริกมาทิเซนและมีส่วนหน้าตัวใหม่อย่างไซวาแมกนุสซันที่กำลังฟอร์มแรงคอยล่าตาข่ายครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและแบนเข้ามาตัวความหวังคงฝากไว้ที่ไซมอนกุสตัฟสันครับเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของทีมรวมถึงจะมีกองหน้ารายใหม่ครับอย่างอาเรียนสวานบักลงล่าตาข่ายในเกมคืนนี้คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้าน เอส เค บรานเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ในเกมคู่นี้จะบอกว่าบอลคนละเชิงก็ได้ครับในเกมที่แล้วขนาดฮักเคนเล่นในบ้านยิงทิ้งยิงขว้างไปซะเยอะส่วนทางบรานเองก็ครองเกมมากกว่าครับมีโอกาสทำประตูมากกว่าในเกมคืนนี้บรานกลับมาเล่นต่อหน้าแฟนๆครับเชื่อว่าโอกาสแพ้ของฮักเคนยังคงสูงเช่นเคยเงื่อนไขเปิดมาให้แบบนี้เชียร์เจ้าบ้านมีแต่ลุ้นเจ้ากระเจี๊ยครับคงเบ้งขอเลง เอส เค บราน เอส เค บรานงานพรีเมียม คู่ที่สามครับไปต่อกันที่คู่ระหว่างเจ้าบ้านโนอาเปิดบ้านพบกับลินคอนเรดอิมคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนเจ้าบ้านโนอาทีมจากประเทศอาร์เมเนียครับส่วนลินคอนเรดอิมทีมจากประเทศยิบรอตามาดูผลงานตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับโนอาตามตารางอยู่อันดับที่สี่ครับลีกเพิ่งเปิดลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดทำไปได้สามแต้มส่วนทางทีมเยือนลินคอนลีกยังไม่เปิดครับปัจจุบันยังไม่มีแต้มส่วนผลงานในเกมเลกแรกครับทั้งคู่เสมอกันมาด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของลินคอนครับมาดูผลงานห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่กันครับห้าเกมของเจ้าบ้านโนอาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออกไปเยือนลินคอนครับเสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูห้าเกมของลินคอนเรดอิมครับห้าเกมทำผลงานชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เสมอกับโนอาเช่นกันครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง มาดูความพร้อมก่อนเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับทั้งคู่ถือว่าพร้อมครับไม่มีรายงานตัวเจ็บและตัวแบนเข้ามาในเรื่องของขุมกำลังครับทางโนอาจะใช้กุสตาโวซองการเร่เป็นตัวปั้นเกมครับคอย support สามประสานในแดนหน้าอย่างมาเตอุสอายาสกอมานเวยันและอาแลงเกอร์กิสครับส่วนทางฝั่งลินคอนเรดอิมครับตัวหลักจะมีโตนี่กาเซียคอยปั้นเกมส่วนตัวรุกแดนหน้าจะมีอีธานวิโตวิกตอร์ยากายาสลงเล่นร่วมกับอังเดรเจเดบาครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าถิ่นโนอาครับเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดห้า คู่นี้สำหรับฟอร์มในเกมแรกๆถือว่าสูสีครับมีโอกาสผลัดกันบุกและผลัดกันยิงสูสีกันแต่ส่วนใหญ่ก็ดูทำอะไรกันได้ไม่มากครับถึงโนอาจะได้เปรียบเพราะในเลกนี้กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเองแต่ดูแล้วไม่น่ายิงผ่านเงื่อนไขที่เปิดมาครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางทีมเยือนครับดูแล้วมีลุ้นกว่าคงเบ้งขอเลงลินคอนเรดอิมเชียร์ลินคอนเขานอนมา คู่ที่สี่ครับไปต่อกันที่คู่ของเจ้าบ้านชักตาโดเนสเกมนี้เปิดบ้านพบกับพานาธิไนกอสคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งเจ้าบ้านชักตาโดเนสทีมดังจากประเทศยูเครนครับส่วนฝั่งทีมเยือนพานาธิไนกอสเป็นทีมคุ้นหูจากประเทศกรีซคู่นี้ต้องเตะที่สนามกลางครับสนามสตาดิโอนเมียนสกี้อิมเพนรากาเรมานาสนามตั้งอยู่ในประเทศโปแลนด์ครับเนื่องด้วยยูเครนยังไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเลยต้องมาเตะสนามกลางมาเช็คอันดับตามตารางของคู่นี้กันก่อนครับชักตาโดเนสปัจจุบันอยู่อันดับที่สามครับลงเตะไปแล้วสองนัดมีอยู่สี่แต้มส่วนพานาธิไนกอสตามตารางอยู่อันดับที่สามครับลงเตะไปแล้วยี่สิบหกนัดทำไปห้าสิบแต้มส่วนผลงานในเกมเลกแรกของคู่นี้ครับที่บ้านของพานาธิไนกอสทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ มาดูผลงานห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของชักตาโดเนสชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเกมล่าสุดลงเตะในลีกครับออกไปเยือน เอฟ ซี คาพาตี้เสมอกันไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสามมาดูห้าเกมของพานาธิไนกอสครับผลงานชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมในเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เจอกับชักตาโดเนสครับเปิดบ้านเสมอกันไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ศูนย์ มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับทางเจ้าบ้านชัคตาโดเนตมีนักเตะที่เจ็บอยู่แล้วหลายรายอยู่เหมือนกันครับโดยเฉพาะรายล่าสุดอย่างลาซาน่าตราโอเล่ที่มาบาดเจ็บในเกมล่าสุดเกมนี้ต้องพึ่งสองแนวรุกบราซิลอย่างเนเวอร์ตันและคาอัลเอเลียสครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนพานาธิไนกอสไม่มีรายงานตัวเจ็บและแบนครับตัวหลักจะมีเปโดรซิลีเวล่าคอยปั้นเกมส่วนด้านหน้าจะมีเตเต้และฟากุนโดเปยิสตรีอดีตเด็กเก่าของแมนยูไนเต็ดเป็นกำลังหลักในเกมคืนนี้ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านชัคตาโดเนสเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โอกาสเข้ารอบของทั้งคู่ในเกมคืนนี้ยังคงเปิดกว้างครับในเกมเลกแรกไม่มีใครเสียเปรียบและได้เปรียบกันเลกแรกเป็นทางชัคตาโดเนตครับที่บุกได้มากกว่ามีโอกาสยิงพอสมควรครับแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เกมนี้ทางชัคตาได้กลับเล่นในบ้านไม่ปล่อยผ่านแน่ครับโดยเฉพาะสองเกมในบ้านล่าสุดยิงรวมกันไปแปดลูกยังมองว่าทีมเจ้าบ้านยังคงได้เปรียบและมีดีพอจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับขงเบ้งขอเล็งชัคตาโดเนสชัคตาโดเนสเกรด เอ คู่ที่ห้าครับไปดูคู่ของเจ้าบ้านดาริต้าจิลานเกมนี้เปิดบ้านพบกับสเตอัวบูคาเรสคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งคู่นี้เตะกันที่สนามฟากิลวอรีครับรังเหย้าของดาริต้าจิลานเจ้าถิ่นดาริต้าเป็นทีมจากประเทศโคโซโวครับส่วนทางสเตอัวบูคาเรสต์เป็นทีมจากประเทศโรมาเนียมาเช็คผลงานตามตารางคะแนนของทั้งคู่กันก่อนครับลีกโคโซโวยังไม่เปิดครับปัจจุบันเจ้าบ้านยังไม่มีแต้มส่วนสเตอัวบูคาเรสต์ปัจจุบันอยู่อันดับสิบสองครับลงเตะไปแล้วห้านัดทำไปได้สี่แต้มสำหรับสกอร์ในเลกแรกครับเป็นทางสเตอัวบูคาเรสต์ครับเปิดบ้านเอาชนะมาได้ก่อนครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองมาเช็คผลงานในห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของดาริต้าจิลานชนะสองแพ้สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ออกไปเยือนสเตอัวบูคาเรสต์ครับเกมนั้นแพ้ไป สามสอง ส่วนห้าเกมของสเตอัวบูคาเรสต์ทำผลงานชนะหนึ่งแพ้สี่เกมเกมล่าสุดเล่นในลีกครับเปิดบ้านแพ้กับ เอฟ ซี ยูนิเรียด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาดูความพร้อมเกมนี้ครับเจ้าบ้านจะขาดนักเตะตัวหลักสองรายครับมีปัญหาการบาดเจ็บส่วนตัวหลักคืนนี้ครับจะมีดูโอแดนกลางอย่างอัลเบิร์ตดาบิกาชประสานงานร่วมกับเวเซลลีมาชส่วนด้านหน้าจะเป็นเบริมครัสนิกกี้ครับส่วนทางฝั่งสเตอัวครับมีทั้งตัวแบนและตัวเจ็บครับรวมแล้วกว่าสามรายแกนหลักคืนนี้จะมีดาริอุสออรารูวาลาซิลิเชสลงเล่นร่วมกับอังเดรเกเออร์กิตาส่วนด้านหน้าจะเป็นเดวิดมิคูเลสคูครับคาดการเกมคู่นี้ครับเป็นทางสเตอัวบูคาเรสต์ครับบุกมาเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า สเตอัวบูคาเรสต์ในชุดนี้ไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนครับถึงแม้ในเกมคืนนี้คู่แข่งจะอ่อนกว่าพอสมควรก็ตามดาริต้าจิลานโชว์ผลงานในเลกแรกให้เห็นว่าพวกเขามีวินัยในเกมรับครับและมีเกมสวนกลับที่น่ากลัวพอสมควรดูแล้วรอโอกาสสวนกลับดีๆดูแล้วคืนนี้เจ้าบ้านมีลุ้นครับคงเบ้งขอเล็งดาริต้าจิลานดาริต้าท้าให้ลอง คู่ที่หกครับไปปิดท้ายกันที่คู่ของ Sporting Braga เปิดบ้านพบกับ ซี เอฟ อาร์ Cluj คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งคู่นี้เตะกันที่มูนิซิปัลเดอบรากาครับรังเหย้าของบรากาเจ้าถิ่นบรากาทีมจากโปรตุเกสครับส่วนทาง ซี เอฟ อาร์ Cluj ทีมจากประเทศโรมาเนียมาดูอันดับตามตารางของทั้งคู่กันก่อนครับบรากาลีกเพิ่งเปิดครับตามตารางอยู่อันดับที่หนึ่งลงเตะไปแล้วหนึ่งนัดมีอยู่สามแต้มส่วน ซี เอฟ อาร์ Cluj ปัจจุบันอยู่อันดับที่สิบสามครับลงเตะไปแล้วสี่นัดมีอยู่สี่แต้มสำหรับผลงานในเกมเลกแรกครับเป็นทางบรากาบุกไปเอาชนะมาได้ก่อนครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองมาดู head to head ในห้าเกมของคู่นี้ครับห้าเกมของบราก้าผลงานดีครับชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเล่นในลีกครับเปิดบ้านชนะ ซี ดี ทอนเดล่าด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์มาดูห้าเกมของ ซี เอฟ อาร์ Cluj ครับห้าเกมผลงานเสมอสองแพ้สามเกมไม่ชนะใคร เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แพ้ให้กับบราก้าครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองคาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทางบราก้าเจ้าบ้านเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า สำหรับผลงานในเกมเลกแรกครับถือว่าทาง ซี เอฟ อาร์ Cluj สู้ได้ดีครับผลัดกันบุกผลัดกันรับได้อย่างสูสีแต่สกอร์กลับเป็นทางฝั่งบราก้าครับที่ได้เปรียบมาก่อนบราก้าในเกมนี้จะได้ตัวหลักอย่างเจ้ามูตินโญ่ครับพ้นโทษแบนกลับมาส่วนทางทีมเยือน ซี เอฟ อาร์ ตัวเจ็บมีเพียบครับทำให้มองว่าในเกมนี้บราก้าได้เปรียบค่อนข้างมากเกมในบ้านขึ้นชื่ออยู่แล้วครับในสิบเกมพวกเขายังไม่แพ้ใครส่วนเกมนอกบ้านของ ซี เอฟ อาร์ ไร้ชัยมาสี่เกมติดขอแค่ยิงคมๆหน่อยครับสำหรับเจ้าบ้านเชื่อว่าถ้าลูกแรกมาไวคู่นี้มีไหลแน่ขงเบ้งขอเล็ง Sporting Braga บราก้ามันน่าลุ้นและนี่คือหกคู่หกทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์ทางหน้าช่องใครที่ยังไม่หนำใจครับอย่าลืมครับไปลุยต่อกันได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้าอยากเข้ากลุ่มพิมพ์เข้ากลุ่มครับไปลุยต่อกันในนั้นได้เลยฝากกด subscribe กดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยครับตามช่องทางนี้เลยวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปขอให้ทุกคนเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับแล้วพบกันใหม่กับขงเบ้ง เล็งบอล